เป็นชาวบกยุคใหม่ สวัสดีค่ะ พ่อแม่ทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ มีกำลังใจเยอะแยะเลย พูดบุกเลย พ่อกำลัง บี้กล้วยนะคะ ใครสนใจกูต้านะคะ สั่งซื้อได้นะคะ จิ้มไปที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะคะ หนึ่งครับหนึ่งซองมีสามสิบแคปซูลนะคะ ขอบคุณหนึ่งพันไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ วาง วางไว้
ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่สูตรดั้งเดิมปากหอมปากสะอาดลมหายใจหอมสดชื่น
ขายของ วางไว้ก่อน ขายของ
น้ำยำปลาร้าตราแม่บุญล้ำเจ้าเก่า ไล่นางมะยมออกจากงาน โอ้ย ฉันลองไล่มาตั้งหลายรอบแล้ว
พ่อกำลังคลุกกล้วยไว้กินกับยานะคะ
สุดท้าย ไอ้หมามันก็ไม่ยอมให้ออก ครั้งที่แล้วเราไล่มันออกแบบตรงๆเกินไป คราวนี้ต้องมีแผนใหม่ รับรองค่ะนะผ่องแผนนี้พี่มานะก็ขวางไม่อยู่ ทำยังไงเหรอ ก็ทำให้มันท้องจ้ะแล้วก็ลอง คราวเนี้ยสิ่งพี่มานะก็ห้ามไม่อยู่ค่ะ
น้ำมะพร้าว
มายม เก็บใบตาลเสร็จหรือยัง ใช่แล้วค่ะเสร็จแล้ว
เมื่อกี้พ่อดื่มน้ำมะพร้าวนะคะ
ก็มาบอกลูกตาลต่อ หมดที่เลยเหรอคะ ใช่จ้ะ สั่งน้ำหอมจากมือหยวกมีคนจองเข้าไปขายให้ฉัน ฉันขอภายในห้าโมงเย็นน่ะ ฉันไม่อยากให้ลูกค้ารอ ค่ะ แต่ ขอให้คนงานคนอื่นช่วยทำด้วยได้ไหมคะพอดี นายยมทำไม่เป็นค่ะ คนงานคนอื่นเขามีงานทำมีเธอคนเดียวอะที่ว่างที่สุดแล้ว